สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านพบกับจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรณ์พยากรณ์ผู้มีประสบการณ์ทำนายโดยไพ่ทาโร่ชั้นสูงโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงนะครับวันนี้จะมาให้ความรู้คุณนะครับในช่วงประสบการณ์พิศวงนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของนิมิตฝันเห็นพระแม่สรัสวดีนะครับ โชคดีนะครับที่จิมมี่ นันท์ภัสกรนะครับได้จดเอาไว้นะครับซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นประมาณ หลายสิบปีที่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าถ้า ไม่ได้จดเอาไว้เนี่ยบางทีอาจจะเล่าไม่ ละเอียดสักเท่าไหร่นักนะครับอันนี้ก็เลยโชคดีที่แบบว่า พอตื่นขึ้นมาจากนิมิตฝันนั้นแล้วนะครับจิมก็จดเอาไว้นั่นเองนะครับ จิมก็จดเอาไว้ว่าข้าพเจ้าได้ฝันเห็นพระแม่สรัสวดีนะครับ แต่งชุดแขกสีขาวนะครับยืนยิ้ม ลอยอยู่บนก้อนเมฆบนท้องฟ้านะครับ สวมชฎาสีทองนับเป็นเทพองค์ที่3ที่มาเข้าฝันให้ข้าพเจ้าได้เห็นนะครับจิมก็จดเอาไว้เท่านี้เพราะว่าฝันแค่นี้จริงๆก็ไม่อยากที่จะ จดเพิ่มเติมนะครับอะไรที่ไม่ได้เห็นนะครับก็จะไม่จด จดเฉพาะที่เห็นนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็คือฝันเห็นจริงๆเพราะว่า ในคืนนั้นนะครับจิมก็ได้สวดมนต์นะครับบูชาพระแม่สรัสวดีด้วยนะครับซึ่งพระแม่สรัสวดีเนี่ยนะครับก็จะเป็นเทพแห่ง ศิลปะนะครับ วิชาการนะครับการเรียนการศึกษาความรู้นะครับอักขระตัวอักษรนะครับ นักร้องนักแสดงวงการบันเทิงนะครับ นาฏศิลป์ต่างๆนะครับ ความรู้ทั้งปวงนะครับปัญญาอันบริสุทธิ์นะครับก็จะ นิยมบูชาพระแม่สรัสวดีกัน นะครับ ก็เป็นเทวีแห่งมนต์ขลังนะครับ คาถาต่างๆแล้วก็อักขระนะครับความรู้หนังสือเสียงเพลงตัวอักษรนะครับนาฏศิลป์การแสดง ทุกชนิดนะครับ ที่ต้องใช้เสียงต่างๆนะครับก็มักจะบูชากันนะครับก็จะเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะครับซึ่งวันนั้นนะครับจิมก็ได้สวดมนต์บูชาพระแม่สรัสวดีก่อนนะครับว่าอยากเห็นตัวจริงว่าเป็นยังไงก็จงมาเข้าฝันด้วยเถิดนะครับก็ปรากฏว่าคืนนั้นก็มาเข้าฝันจิมจริงๆนะครับสำหรับวิธีบูชาพระแม่สรัสวดีนะครับก็ ให้ปูผ้านะครับสีขาวหรือที่มีสีสัน สวยสดงดงามนะครับลงไปบนพื้นโต๊ะก่อนนะครับตามด้วยการจุดกำยานนะครับ แล้วก็ ดอกไม้หลากสีนะครับ ที่มีสีสันสวยงามสดใสนะครับ พระแม่ก็จะชอบนะครับ แล้วก็ อาหารนะครับ ก็จะเป็นพวกถวายขนมนะครับ ต่างๆนะครับ ผักผลไม้นะครับ ที่ห้ามมีส่วนผสมของเนื้อสัตว์นะครับ ก็จะสามารถถวายได้นะครับ เพราะว่าองค์เทพเนี่ยก็จะไม่ชอบทานเนื้อสัตว์นะครับ ที่เป็น พระแม่สรัสวดีเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นพวกผักผลไม้แล้วพวกขนมนะครับ ก็จะทานได้นะครับ แล้วก็น้ำนะครับ ถวายได้หลายอย่างนะครับ เป็นน้ำผลไม้หรือนมนะครับ ก็จะดีมากนะครับ แล้วก็สวดมนต์ด้วยโอมหริมสรัสวดีนมหานะครับ สวดไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณ9จบขึ้นไปนะครับ จนถึง108จบนะครับ เป็นประจำทุกวันนะครับ ก็จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของสติปัญญาการเรียนการศึกษานะครับ วงการบันเทิงนะครับ แล้วก็ นักร้องนักแสดงนะครับ ความรู้นะครับ ก็จะทำให้ได้รับพรนะครับ จากพระแม่สรัสวดีนะครับ ถ้าเกิดบูชานะครับ ด้วยหัวใจ นะครับ ที่บริสุทธิ์นะครับ แล้วก็มีความศรัทธาต่อพระแม่สรัสวดีอย่างแท้จริงนะครับ ก็อาจจะเจอเหตุการณ์มหัศจรรย์อย่างจิมที่ได้เคยนิมิตฝันนะครับ เห็นพระแม่สรัสวดีนะครับ ที่มาเข้าฝันให้เห็นเป็นบุญตานะครับ จิมก็จะจดจำเอาไว้ตลอดชีวิตก็เลยเอามาเล่าเป็น วิทยาทานสู่กันฟังนะคะ ว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ แล้วไว้ถ้าเกิดจิมมีเรื่อง เร้นลับก็จะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ